Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เชื่อในวิทยาศาสตร์หรือเชื่อในพระเจ้า ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน นักวิทยาศาสตร์เชื่อในสติปัญญาของมนุษย์แต่ไม่เชื่อในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์จึงได้ประดิษฐ์สิ่งก้าวหน้ามากมายเพื่อจะสำรวจโลกและอวกาศอันไกลโพ้น ทุกวันนี้พวกเขาค้นพบว่าโลกของเราอยู่ในระบบสุริยะ และหลายระบบสุริยะอยู่ในกาแล็กซี และหลายกาแล็กซีอยู่ในทางช้างเผือก และหลายทางช้างเผือกก็อยู่ในคอสมอส และหลายคอสมอสอยู่ในจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ไปถึงเพียงแค่นี้ พวกเขาไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้อีก แต่พระคัมภีร์ฉบับดั้งเดิมภาษาฮีบรูที่เขียนโดยโมเสส สี่พัน ปีเขียนไว้ว่า พระเจ้าเป็นผู้เนรมิตสร้างคอสมอส เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจว่าโมเสสรู้จักคอสมอสได้อย่างไร แน่นอน โมเสสไม่มีความรู้เรื่องดาราศาสตร์เท่ากับนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่โมเสสรู้มาจากการเปิดเผยจากพระเจ้าให้เขาเขียนว่า พระเจ้าเนรมิตคอสมอส และพระเจ้าเนรมิตสร้างโลกเพียงใบเดียว ตามที่พระคัมภีร์เขียนว่าโลกนี้ the earth มีโลกใบเดียวเท่านั้นในจักรวาล พระเจ้าไม่ได้สร้างโลกใบที่สอง สาม ในจักรวาลของเรา เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์และสรรพสิ่งต่างๆในโลกของเราเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พระเจ้าทรงรักโลกของเราและรักมนุษย์ วิทยาศาสตร์ยิ่งก้าวหน้าก็ยิ่งค้นพบสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าสร้าง ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ใดที่สามารถหักล้างการทรงสร้างของพระองค์ได้เลย ตลอดประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นำเสนอทฤษฎีมากมายและก็ยกเลิกเมื่อมีการค้นพบสิ่งใหม่ที่ถูกต้องกว่า แต่ไม่มีการค้นพบใดที่จะหักล้างความจริงของพระเจ้าได้เลย เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ต้องเรียนมากมายเสียเงินเสียทองมหาศาลเพื่อจะค้นหาจักรวาลและโลกดวงใหม่ เพราะเรามีพระวจนะคำความจริงบอกแก่เราอย่างชัดเจนอยู่ตรงหน้าเราแล้วว่า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาลและสร้างโลกใบนี้ของเราเพียงใบเดียว วันนี้เราจะเชื่อวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาดมากมาย หรือเราจะเชื่อในความจริงของพระองค์ หากเราเชื่อในความจริง เราต้องรักการอ่านพระคัมภีร์อย่างจริงจัง เพราะพระคัมภีร์คือการเปิดเผยสำแดงความจริงของพระเจ้า และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ที่ครบบริบูรณ์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ